ประเทศเราเลยไม่ไปประกวดเรื่องมึง
หลาย
คนที่นำด่าก่อนคือคุณ
หลายคนบอกว่าจริงๆที่เขาถอนตัวเนี่ยเขาไม่ได้อยากมาประกวดแต่กลัวทวงหนี้ที่เราบอก
ก็ แล้วแต่คุณจะคิดแล้วแต่เอาจริงๆนะ มาก็ได้เราก็ยินดีต้อนรับเราไม่เคยบอกไม่ให้มานะ เขาก็ไปปั้นเรื่องบอกว่าผมไม่ให้มา แล้วก็ไปบอกว่าผมไม่มีอำนาจใน universe หรอกจะมาบังคับให้ผมไม่เคยพูดว่าไม่ให้มามาเลย น้องถ้าตอนนี้น้องยังเปลี่ยนใจมาไม่มาตอนนี้ไม่มาแล้วนะเปลี่ยนใจมาก็ได้นะ ก็ไปเก็บตัวต่อหรือเปล่าไม่รู้ มาเลยเก็บให้ครบ100 วันเดี๋ยวจัดการให้ มาได้ทำไมจะมาไม่ได้เรามาได้ทีมงานคุ้นๆทั้งนั้นน่ะที่ด่าฮุนเซนให้ทีมงานฟังฉ่ำยังอยู่ครบ
แสดงว่าเรามีพยาน
ไม่หรอกเรื่องนี้มันเป็นเรื่องนิสัยของน้องอยู่แล้ว นะฮะเวลามาเกาะคนไทยกินก็ด่าผู้นำตัวเอง